มื้อนี้ ตนโตคอย ได้มาห่วมในงานเจ้าทำทานไปหา ญาติกาผู้ตายอันแล้ว ฉันบ่มีหยังแล้ว สิแถมมนต์ส่วนนี้สูง อานิสงส์หรือส่วนนี้ ให้ไป สี่ดอกสองทาง ให้แก่ คุณพ่ออ่อนพ่อเที่ยงแม่อ่อนแก้วลา นี่เราไปจางยังขึ้นเมืองถึงสวรรค์ เอาไป ฟันดอกน้ำโลกให้บุญ ปิตาลาย มัง ลาพอเที่ยงแม่อ่อน เอ้ย ลายาม พอตายไปแล้ว ถูกไฟเผาโอ้ยยัง จุดจี เราต้องพูดค่อยๆเดี๋ยว มาแจก อวยทั้งผีมาเห็น โอ้ยเด้น้อง บาดนี้น้องเหลือแต่รูปภาพเจ้า นะเหลือแต่โกดกระดูกเจ้า นะลาพ่อ ให้มวลลูกเต้า อยู่ทาง บ้านได้ลำเนียง ลาวา พ่อเที่ยงแม่อ่อนแก้วลาเอ้ยบาดบ้านเพื่อน ลงไปให้ ก็ยังโง่ตาวมาน้อมบาดบ้านเพื่อน ลงไป นะ ก็ยัง ดอกไว้โคง บาดบาดดวงวิญญาณเจ้า ไป ทางใด มิดจีลี ลาบพ่อเที่ยงแม่อ่อน เอ้ยในมือนี้ ร้อยเอกจตุรงค์คุณคู่บรรยง อ้อมลูกหลาน ลาคอย มือนั่นมือนี้ แม่นคอยเลี้ยวกระเป๋าได้ ลาพอเที่ยงเอ้ยเห็นแต่หน้าน้องอาย จากคุณพ่อ เล่าไปใส่คำมาแรงมา ดอก มีดโลดเขียดน้ำบ่มีเลี้ยว แม่อ่อนเอ้ยจักแม่นไปอยู่ใส่เลี้ยว บ่เห็นลาแววบ่เห็น เงย พ่อเอ้ยสั่งมาป่าลูกเต้าไว้ ให้ไทยบ้านเบิ่นนังมวง ลาเดียวนี้นั้น ลาควันถูกนั้นมันค่อยๆดื้อจางหาย เห็นน้ำตาเทียนไหล เอ้ยหมอดมาลายนอสูญ สิ้น ละคือจังวิญญาณเจ้า ลอยวนเวียนคันละคือเจ้า ยังเป็นห่วง ลาพอเที่ยงแม่อ่อนเอ้ยปัญหายังทั้งปวง บ่ทันเสียเรียบร้อยโต เจ้าอันด้วนตาย ว่ามาเด้อ ว่าเชิญเด้อ
มาเด้อดวงวิญญาณ คุณพ่อเที่ยงแม่อ่อนมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล เอิ้นเอาพ่อเอาแม่เฮาเด้อเอิ้นเอาเด้อ
ว่ามาเด้อ ลายเจ้ามาน้อกินข้าว ในพระเวนลูกหลานเจ้า ได้ตกแต่ง ละมีทั้งแกงอ้อมต้มของหวานสมคู่จุนแนว นะโอ้ว่าเศร้า เดนอคิดถึงพ่อผู้จากลาโอ้ว่าเศร้า เดนอคิดถึงพ่อผู้ไกลตามีแต่หยดน้ำตา ไหลนองนา ด้วยอาวรณ์ โอ้ พ่อจ๋า พ่อจากไป อะไรพอ ความรักน้อ พ่อมีให้แม่มีให้ไม่เสื่อมสูญ พ่อจากไปแม่อ่อนจากไป โลกนี้ ไม่ลืมคุณ อย่าว่าบุญพระคุณมอบชั่วนิรันดร์ ยงลานอนหลับไปคิดเห็น นาละคือพ่อเที่ยงแม่อ่อนสิขึ้นมา ลูกหญิง เก่า ละพ่อเที่ยงเอ้ยไผกะว่ามีแต่คิดหอดเจ้าอยากเห็น หน้ากาบ่มา ว่ามาเด้อเอิ้นเอาพ่อเอิ้นเอาแม่ เฮาแห้งแห้งเด้อ
มาเด้อดวงวิญญาณ พ่อเที่ยงแม่อ่อนแอวหน้ามาเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อ เอิ้นเอาเด้อเอิ้นเอาพ่อเอาแม่เด้อเอากองบุญกองกุศล
ว่ามาเด้อ ดวงวิญญาณพ่อเที่ยงแม่อ่อนแก้วลา มา มาเด้อ ให้เจ้ามา มาทอลาหรือพ่อคำมาลังน้องขอให้เจ้า เฝ้าตื่น ให้เจ้าเฝ้าลุงขึ้นมาทาแป้งดอกแต่งตัว ละมาแต่งตัวโกโก้ นะ ขึ้นไปเมืองทางวิหารไปเมืองพวงพระเทวา อยู่สวรรค์วิมานกวาง นะ ว่ามาเด้อเอิ้นเอาพ่อเฮามาเด้อ
แก่รับแล้วมานำกัน มานำกันเบิด เสาไหนเธอผักกะแท้ อย่าให้เหลือผู้ใดใด นั่นแล้ว สบายแล้วเรานะ
ว่ามาเด้อในตอนนี้ นะดว งวิญญาณพ่อเที่ยงแม่อ่อนแก้วลาเพิ่นนี่ละมาอ่อนแล้ว นะเสียงเซลเซลพวกผู้เจ้าอย่าทรงเตือนละละเทียนกระมอนแล้วมากินข้าวสิใบปามได้ให้ผู้เจ้านี่ละเอาพายเส้นงามงามมามัดผูกมัดเอาดวงวิญญาณของพ่อแม่ขันว่านี่เราได้ ดอกยุนน้ำ ได้ มา มาเด้อขันเจ้ามาแต่ถึงป่า อย่าข้าไป ไม่ ใหญ่ ขันเจ้ามาแต่ทิศใต้ อย่าข้าปืนดอกแผ่นดินเด้อแม่เด้อ นะ ลาวา มาเด้อมากินข้าวสังฆทานในมื้ออื่นตื่นมื้อเช้าวันหน้าจังค่อยไปละใจเย็นๆแน่ก็ได้มาฟังเทศน์นำกันนะม่วนลูกหลานเพิ่นได้ไปนิมนต์พระเทศนาเอาธรรมเทศสนองกองบุญเจ้า สาธุสาธุสาธุเด้อขอให้มีงานแก้ว มาลับเอาดวงวิญญาณพ่อเที่ยงแม่อ่อนแก้วลา มาเอาเจ้า ไป ส่ง ขึ้น สวรรค์ไปยงยง ขึ้น สวรรค์ไปยงยง สุขสำราญเด้อพ่อเจ้า อย่ามี เศร้า แต่อย่างใด แล้วลันนาคนยาย